เซิร์ฟเต็ม
เต็มว่า
เต็ม อันลงไม่ใส่
ดีไม่ได้ตายดีไม่ได้ตาย
มีแต่ไอ้เหลือชีวิตเดียวนี้
ผมไม่มีตังค์อย่างเงี้ย
เฮ้ย เวทบนตึกเวทบนตึกเวทบนตึกนะ
พวกมันไม่ใช่ไม่มีตังค์ไอ้สัตว์มันหมดแล้ว
แตก
เพื่อนแอบก่อนเพื่อนแอบก่อนใครเนี่ยโดมแอบหน้าตึกเกิดหน้าตึกเกิดหน้าตึกเกิด แค่นี้มันมีพัน
เพื่อนตึกตำรวจแป๊บแล้วเราได้ปะ
พี่เป็นม่วงพี่
ไม่ตาย
เป็นม่วงไหน
มีเป็นม่วง
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
พี่ใครหน้า
ฮัลโหลฮัลโหล
ตายพี่
มาเก็บมา
I am the Duke.
กูได้ Airpay เฉยเลย
Number one.
เนี่ยต้องโดนมาบ้างเดียวมายิงให้หน่อย
แตกไอ้ไปเก็บพันเพื่อนเก็บพันเพื่อนเร็ว
ไหนโดมไหน
โดมมาเก็บพันโดมเก็บ
หนึ่งพันนะเฮ้ยพัน
เก็บเร็วเก็บพันเพื่อนเร็ว
ไอ้ไม่เก็บเร็วไม่เก็บเร็ว
เก็บให้อยู่
อยู่ชั้นไหนวะ
เก็บเก็บเลย
เฮ้ยผมเจอเวียดม่วงเวียดม่วงบนตึกเก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้ว777
พี่เอาพันที่ผมมาพันที่ผมมา
โนนมองล่าง
เฮ้ย